เธอแบตจะหมดแล้วกระพริบแล้วเธอกลางลุ่มส่ลินเบื่อมันไม่โฟกัสอะไมวะโอเคปล่อยไ้ไหม รู้ว่าเนี่ยฉันอะราวานะช่องน้อยสิมันก็หลัวอยู่ไอ้เตอแต้บนั้นมาแต่ไมัน เดินไปข้างหน้าค่ะ

I, I didn't like เธอแบตจะหมดแล้วกระพริบแล้วในกระเป๋าไงไม่กระพริบแล้วน,ลน้วนองเขาอยู่ไหนไปนู่นแล้วขึ้นทางน้น